นะครับ พื้นที่ครับตัวนี้ว่ามันอยู่ตรงกลางนะครับเนี่ยครับ ฝั่งมูลก็เป็นเนี่ยฝั่งนี้ทางนี้เป็น ประเทศไทยครับ ฝั่งทางนี้ครับ ประเทศลาวครับ ครับสวัสดีครับ พี่น้องนะครับสุภูสุคนครับ วันนี้จะพามาเบิ่งครับแม่น้ำหลังแม่น้ำโขงลดครับว่ามัน จะเป็นแบบใดครับพื้นที่หลังแม่น้ำโขงลดนะครับตอนนี้ครับอยู่นะครับ หาดท่าบักเฟืองครับอำเภอท่าบ่อครับจังหวัดหนองคายครับ พี่น้องมาเบิ่งครับตอนนี้ครับหลังจากแม่น้ำโขงลดครับ นี่ครับมันก็เป็นพื้นที่นะครับ เป็นดิน ทรายครับ ช่วงนี้จะมีหินครับนี่ครับ ตอนนี้ครับผมนะครับ <laughs> คุณนิวนะครับอยู่กลาง แม่น้ำโขงครับนี่ครับ นี่ตรงนี้ น้ำลดลงหลายแล้วครับนี่ครับ ตอนนี้ครับเพิ่น อยู่นี่ครับเพิ่นก็เฮ็ดเป็นหาดนะครับหาด ท่าบักเฟืองครับนี่ครับให้คนได้สัญจรครับได้มาเที่ยวครับนี่ครับมีหมองกินข้าวเล่นน้ำครับ บรรยากาศดีครับ ที่นึงครับบรรยากาศดีครับ หลังแม่น้ำ โขงลดนะครับนี่ โอ้ครับ เห็นฮอดงัวครับ ตัวนี้งัวก็อยู่ กลางครับ <laughs> กลางแม่น้ำนะครับนี่กลางดินนะครับ อันนี้เป็นพื้นที่ครับของแม่น้ำโขงครับหลังแม่น้ำโขงลดครับ นี่ครับ หลังจาก นะครับวันที่ถ่ายทำนะครับนี่ครับวันที่ถ่ายทำคือวันที่12นะครับ12มีนาคม 2566ครับนี่ครับบรรยากาศนะครับ ฝั่งที่พี่น้องเห็นครับฝั่งนู้นครับนี่ครับฝั่งนู้นครับก็เป็นนะครับประเทศลาวครับประเทศเพื่อนบ้านนะครับของเฮาครับ นี่ครับ ตอนนี้ครับเพิ่นกำลังนะครับจัด เตรียมนะครับ แหล่งท่องเที่ยวนะครับ แหล่งแม่ครับนี่ครับ หาดท่าเฟืองครับอยู่อำเภอท่าบ่อครับจังหวัดหนองคายครับ นี่ครับพี่น้องครับเบิ้งครับ ตอนนี้ผมว่าผมอยู่ตรงกลางนะครับ <laughs> นะครับพื้นที่ครับเป็นดินทรายก็มีครับนี่ครับ ทรายซื่อๆก็มีครับ ทราย บนหินครับ นี่ครับ ไกลๆครับมีเรือครับ เรือเพิ่นกลับไปหาปูหาปลาครับ อันนี้คือบรรยากาศนะครับหลังแม่น้ำโขงลดแห้งนะครับ นี่ครับช่วงมันแห้งลงกับประมาณนี้นะครับ กุมภาเนี่ยนะครับ ต้นกุมภามามีนาเมษาพฤษภาครับ นี่ครับเพิ่นจะ ใส่การลดของแม่น้ำโขงเป็นประโยชน์ครับทุกปีแล้วครับก็จะมีหาดนะครับ หาดให้ ประชาชนนะครับได้พักผ่อนนะครับหย่อนใจนะครับ มากินหลอกกินเขานะครับ ครับพื้นที่ครับตรงนี้ว่ามันอยู่ตรงกลางนะครับเนี่ยครับ ฝั่งมูลก็เป็นเนี่ยฝั่งนี้ทางนี้เป็น ประเทศไทยครับ ฝั่งทางนี้ครับ ประเทศลาวครับครับสปป.ลาวฝั่งนี้ครับ บรรยากาศครับ มีแพครับแพนะครับ นั่งนะครับรับประทานอาหารนะครับพักผ่อนหย่อนใจครับ ครับ แห้งครับตอนนี้ น้ำแห้งลงหลายเลยครับ <laughs> ฝั่งประเทศลาวครับ โอ้ มีคนหาปลาเพิ่นหาปลาแล้วครับเพิ่นกำลังอยากขึ้นนะครับ อ๋อแต่ที่เป็นธงชาติไทยเนาะ <laughs> นี่ครับ นี่ครับคือ ดินที่ครับ ตอนน้ำแห้งครับนี่ครับน้ำโขงแห้งครับนี่ครับพื้นที่ดินครับเป็นสีนะครับ ดินทรายแน่มีหินบดแน่ครับ อันนี้คือบรรยากาศครับบรรยากาศหลังแม่น้ำ โขงนะครับ แห้งครับ วันที่12นะครับ12มีนาคม2565ครับหรือ66ครับ ครับพื้นที่ดินนะครับ นี่ครับเพิ่นกำลังครับเฮ็ดซุ้มไว้ครับซุ้มไว้เตรียมรับนักท่องเที่ยวนะครับ น่าจะช่วงประเพณีสงกรานต์ครับเดือนหน้าครับเดือนหน้าครับ <laughs> สงกรานต์ครับนี่ครับเพิ่นกำลังเตรียมไว้ครับ มีร้านอาหารนะครับครบนะครับ อาจจะมีครับรถนะครับ ไว้ รอบริการนักท่องเที่ยวครับรับส่งครับ <laughs> ก็มีครับเพราะระยะทางมันอาจจะไกลครับนะครับจุดขึ้นบันไดครับ มาเรื่อยๆครับมาจะว่ามาถึงจุดที่ นั่งครับก็ถือว่าไกลอยู่ครับ500-600 เมตรได้ครับ ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงนี้ครับเย็นๆแล้วครับ5 โมงแลงนะครับ ครับที่ พานำมาเบิ่งครับ5 โมงแลงนะครับนี่ครับบรรยากาศช่วง5 โมงแลงครับ ซุ่มครับเตรียมครับ รับนักท่องเที่ยวครับก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งครับที่ น่ามาพักผ่อนหย่อนใจครับ ครับ นะครับบรรยากาศครับใกล้ๆครับนี่ครับมี ที่พักผ่อนหย่อนใจครับมีเต็นท์ครับ ครับอันนี้คือนะครับบรรยากาศนะครับโดยรวมนะครับนี่ครับ เป็นกำลังสร้างครับ นะครับน่าจะต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับจากสงกรานต์แน่นอนครับเดือนหน้าครับเดือนหน้าคือเดือนเมษาครับ ครับผู้ใดอยู่แถวนี้ครับกับพาลูกพาหลานนะครับมาเล่นได้นะครับ หาดท่ามะเฟืองนะครับอำเภอท่าบ่อครับจังหวัดหนองคายครับ
หนาวเลยแม่บอก หนาวขนาดแม่นั่งแม่
บรรยากาศครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ครับสวัสดีครับครับเบิ่งบรรยากาศครับน้ำโขงครับสวัสดีครับครับ นี่ครับตรงนี้ครับเป็นทรายครับ ทรายครับ